สวัสดีครับผม Rich DeVos และผมเป็นผู้เขียนหนังสือชื่อ Simply Rich คำขวัญประโยคเดียวที่พ่อผมบอกเสมอก็คือลูกทำได้ลูกทำได้ลูกทำได้นี่คือการให้กำลังใจผมและผมนำมาบอกต่อเพื่อให้กำลังใจผู้อื่นตลอดชีวิตผม ธุรกิจแรกของพวกเราคือโรงเรียนสอนการบินเราสอนให้คนทั่วไปขับเครื่องบินนั่นเป็นบทเรียนสำคัญทีเดียวเพราะเราไม่รู้วิธีบินมาก่อนเราเป็นแค่เด็กสองคนเท่านั้นแต่เรามีความหวังและความเชื่อมั่นในตัวเองเราเคยทำผิดพลาดเหมือนคนอื่นๆแม้จะผิดพลาดแต่คุณก็ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น เราได้เรียนรู้มากมายจากการทำธุรกิจหลายประเภทเราทำธุรกิจโรงเรียนสอนการบินร้านอาหารธุรกิจของเล่นและบุกเบิกธุรกิจแอมเวย์ โลกเต็มไปด้วยผู้คนที่คิดว่าพวกเขาจะไม่มีทางประสบความสำเร็จได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบคุณจะค้นพบศรัทธาใหม่ในตัวเองและได้เรียนรู้ว่าเราจะรับมือกับความยากลำบากที่เกิดขึ้นในธุรกิจเราได้อย่างไรมันเป็นเรื่องที่สุดยอดจริงๆ